ความในใจของคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเวลานี้เขาคิดอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ ภายในใจเขาคิดอย่างไรกับคุณเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขารู้สึกอย่างไร เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ห้าใบนะ คนคนนี้ของคุณที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรบ้าง คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ King of Cup คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนทางไกลคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ Emperor เป็นคนทางไกล เวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเขาคิดมาก เขาคิดเยอะเขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาทบทวนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคุณกับเขาที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณก็คิดมากคุณก็คิดเยอะเหมือนกัน คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันคุณก็มีความคิดมากเหมือนกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูต่างคนต่างคิด คนที่มีประเด็นต่อกันต่างคนต่างมีประเด็นต่อกัน The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีสิ่งที่ดีเข้าหาคุณสองคนนะที่ผ่านมาจะมีแต่เรื่องไม่ดีมืดอึ้มครึ้มต่อจากนี้ไปจะมีแต่แสงสว่างเข้ามากับคุณสองคนนะทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปคุณสองคนน่าจะเจอแต่สิ่งที่ดี The Sun ขึ้นมาแล้ว The Sun The Hierophant คุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่มีออร่า The High Priestess คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่า The High Priestess คุณคนที่สวยคุณมีออร่า เรามาขยายไพ่กันนะ คนทางไกลของคุณคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในใจของเขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณมากๆนะคนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณคน ที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ คนทางไกลที่มีประเด็นต่อกันชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณก็คิดถึงเขามากเช่นกัน ต่างคนต่างคิดถึงกันคุณสองคน มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาต่างคนต่างคิดถึงกันชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกหนึ่งคุณมีความอ่อนไหวมากมาย เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน คนที่ ไม่ได้พูดคุยกันเวลานี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาจะมาปรับความเข้าใจเขาจะมาหาคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณมากเขาไม่เคยลืมคุณ ห้าถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาลืมอดีตที่ผ่านมาไม่ได้เขาลืมไม่ลงคนคนนี้มุกออนจากคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน วีออฟไฟจูนกองล้อโชคชะตากองล้อน้ำโชค กองล้อโชคชะตาวาสนาของคุณยังไม่ขาดจากกันคุณสองคนจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน